สมขัดใจแม่แม่บอกแม่ไปขัดหม้อดีกว่าเลย <laughs> เฮ้ยตีกาแฟเลย ไม่ตีวะ
เรา ไม่เอา
อะไรวะหาคอนฟ lict
ตัวเดิมตัวเดิมปะวะ
ตัวเดิมด้วย
เจอโจรแล้ว
จุดเดิมด้วย
จุดเดิมตัวเดิม
เจอโจร
จุดเดิมตัวเดิม
ไอ้เหี้ยเดิม
มาอีกแล้วครับ
มึงตีธรรมดาเหอะ
ไอ้ยี่ไม่ได้ขอร้องอย่าไปสไตล์มาเลยเถอะ กันค่ะ
อย่างเงี้ยแล้วกัน
อ่าไม่ตายโอ้
ไม่ตาย
โอ้บอกเบบี้เบบี้
โอ้เห็ดเว้ย
เบบี้มากๆค่ะ
มาก เบบี้มากๆเลยค่ะ
มันดูดเลือดไงไง attack เว้ย attack เว้ยโอ้โหมันจะดูดเลือดซะอีก
หัว
โอ้
หัวโขก
โอ้
โอ
ยังไม่จบ
้ย
หัวโขก
ไม่จบ
รู้สึกสวยแล้วกู
ยังคง ยังคงเดินทางกันต่อไป
รู้สึกสวยแล้วกู
รู้สึกสวย
กูจะลงลงไว้ตัวเดิม
เหงื่อเหงื่อตกเหงื่อตกก็เหงื่อตกแล้ว
เหงื่อตกแล้วเหงื่อตกแล้วเหมือนรอบนี้ไปไม่ขึ้น
หน้าแมงม่วงแล้วอ่ะ
บอกบอกอะไรมึงมาอีกแล้ว
มึงไม่เข็ดใช่ไหมเมื่อกี้
โอ้นี่เก่งว่ะไอ้นี่เก่งใช้ได้เลยว่ะ
อันนี้เลเวลหกแคส
ยี่สิบสอง อันนี้อ่ะอันนี้ก็เก่งใช้ได้เลยว่ะ กลับมาเอา item ซะก่อนดีไหมเดี๋ยวตีมอนตรงนี้มอนนี่เก็บแบบเก็บเก่งเหรอไอ้มอนตรงนี้
ตีมอนอยู่
มอนมอน
มันค่อนข้างค่อนข้างโอเคอยู่ มันมันก็ไม่โหดมาก
มันไม่เกินเลเวลหก
bandit <laughs> ไม่เกิน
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 เลย
เลยผม
เลเวลหก
ไม่เกินเลเวลหกแล้วไม่ถึงเลเวลสองด้วย
บอกว่าบอกว่าไม่ถึงว่าสองด้วย
ไม่เกินหกไม่เกินสอง
เฮ้ยมัน มันในชอบสไตล์นะเว้ยตัวเนี้ย
ไม่เป็นไรกูแอดกูกัน defense ไว้ก่อน
โอ้ยแค่แค่มัน spin อย่างนั้นก็เสียศูนย์แล้ว
เสียศูนย์ มันเป็นนักเวทที่ไม่ต้องใช้เวทแล้วอ่ะตอนนี้กูหอกจิ้มอย่างเดียวโอ้
เอา ใครพูด
ใครพูด
ไม่มีใครพูดเลย
น้องๆทางบ้านพูดใช่ไหมพี่รู้ พี่รู้นะน้องทางบ้าน
น้องไม่ดูเลยน้องไม่ดูเลยมั้ง
ฮะ น้องเดี๋ยวได้ดูไงเดี๋ยวมันพูดตรงนั้นแหละเดี๋ยวกูล่วงหน้าไงล่วงหน้า
เดี๋ยวก็ได้ดูไง
มึงเข้าใจแบบการแบบมึงเข้าใจเรื่องของการแบบทำ
แบบ แบบอะไรวะ น้องเขาอ่ะเข้าสู่มิติที่ห้าแล้วส่งคำพูด
ส่งคำพูดข้ามกาลเวลามาเข้าใจป่ะเออ
ชิบหาย
ก็เพ้อกันไป
มึงอย่าเพิ่งดู Interstellar ตอนนี้เว้ยกูฉลาดเกินไปแล้ว Interstellar เนี่ย แล้วน้องไหนที่เคยดูหนังเนี่ย Interstellar น้องจะเข้าใจนะว่าหนังแม่งดูปุ๊บฉลาดเลยอะไรเงี้ย หนังบ้าเลยนะแม่งดูปุ๊บโอ้โหกูปัดตัดแม่งตัดสลูอะไรเงี้ย เออไปไหนปะ
อืมอืมสิไปไหนดี
เก็บเวลดีกว่าป้าป๋า กูจะไปเข้าถ้ำเนี่ย
จากข้อคนข้อคน
ถ้ำตรงไหนวะไม่ใช่ไปไม่ได้เหรอ
นี่ทำนี่เข้าได้เข้าได้เข้าได้
นู่นไง
อ๋อ มันมีมันเป็นคาสิโนอ่ะ
คาสิโนต้องอยู่อีกเกาะหนึ่ง
เออต้องอยู่อีกก่อน
คาสิโนอยู่นี่
เดินนะป่า
เดิน
กูกูรอลุ้นกับไอ้เห็ดนั่นอยู่
มึงเสียวเลยนักหนาวะ
นั่นสินะ
ไอ้สัตว์ตีโคตรแรงแล้วกูตีไม่เข้าเลย
นั่นสินะ จะว่าไปมึงไม่ยิงเวทมึงยิงไปที่หลบไม่ได้ว่ะยิงก็ตีธรรมดาทำไมวะมึงมั่นใจในหอกเกินไปโอเคพี่จะไม่มั่นใจในหอกต่อไปพี่จะพี่จะมั่นใจ
มั่นใจในหอกเกินไป
เจ้ามั่นใจในหอกเกินไป
หอกอะไรนะหอกนั่นไม่ได้อะไรนะเจ้าไม่ได้เลือกหอกนั่นหอกนั่นหาที่เลือกเจ้าอะไรเงี้ยนี่เมื่อเจ้ามีคุณคุณสมบัติพอเจ้าก็ใช้มันไม่ได้อะไรเงี้ย หนังจีนเหี้ยๆอะไรเงี้ย นายละมันชนะง่ายน่าเบื่อน้องมอนกากๆคนนี้เนาะเออ
แมกมาโอ้ได้แมกมาเลย
ทำไมป่าไม่ได้ก่อนกูกูจะเอาไปใช้แกล้งชาวบ้านมันป่าแม่งได้ก่อนมาให้กูมา
ฉันก็ไม่รู้
เอามาให้กูเถอะกูขอร้อง
เออ
เย่ไปต่อ
มันจะไปถึงเหรอ
เย่
เออ
แฟเร
Fairy
แฟรี่ตัดผมมาเป็
Fairy ค่ะ
แฟเร
นแฟรี่เลยเว้ย
Fairy ค่ะ มันเก่งกว่าปกติใช่ไหม
ระวังนะเว้ย ระวังนะเว้ย
มี sleeping ให้ด้วย
มันชนะแหละ
ฟัน อยู่แล้ว
กันทำไมวะกันเวท
กันเวทก็เผื่อเผื่อมันใช้เวทอะไรเงี้ย
แม่งมอน มอนแม่งไม่กระจอกมอนแม่งไม่ไม่โหดเลยวะ
นั่นดีไม่
มันไม่ไม่เหมือนรอบนั้นน่ะ
เหมือนรอบนั้นนะ
ไม่เหมือนรอบนั้นทั้งทั้งทั้งแซบทั้งทั้งน้ำแข็งทั้งลมบ้าหมูคือ
เออ
ตายตายกัน
ท้าโถมเข้ามา
เขา
ครับ
ใส่
เขารู้ไงว่าทรงผมเนี่ยใช่แล้ว
แล้วแม่ง
กาแฟไม่อัพเลือดอย่างเดียวนะเว้ย
แล้วแม่งตอนนี้อัพแต่เลือดแล้วแบบกลัวตายชิบหาย
ชีวิตกลัวตายแต่กูเนี่ยหนังลงแน่แน่
บอกมามามาไม่ ไม่คนเราอ่ะเราต้องดูคนที่ผ่านมาแล้วเป็นตัวอย่างดูอย่างป๋าดิลงเลือดอย่างเดียวป๋าไม่เคยตายเลยไม่เคยดูหนังโลงเราต้องเอาเป็นแบบอย่าง
โอ้ยสุดยอด สุดยอดเบ้ยลูกพี่เอ้ย สุดยอดอันมีตีเข้าแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอด
สไตร์ไง
สไตร์ตายแล้วยิมดี
เรามีสไตล์นะไม่เคาน์เตอร์นะ
สไตร์ไม่เคาน์เตอร์ละ
แย่เนาะวิน
มันมันมันไม่ตัวมันไม่หลบบ้างเลยวะ ทีรอบกูแม่งหลบทีรอบกูแม่งหลบตลอดเลยกูเนี่ย
แรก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  ไม่รู้
เวลหนึ่งแม่งก็ลบหลบลบหลบอยู่นั่นแหละของฝั่งกู
เลเวลเป็นเลเวลหนึ่งที่เก่งมาก
หนึ่งเก่งมาก โอ้ยิงเวทเถอะว่าอย่างงี้นะแล้วกูยิงเวทเถอะ ถ้ายิงเวทแล้วเสียสิบเจ็ดนี่กูจะร้องไห้นะคอยดู อ่ะกูจะยิงเวทนะ
โอ้ยได้อยู่แล้ว
ตายอยู่แล้ว
แต่ถ้ามันถ้ามันไม่ตายล่ะดูสิ
มัน refresh ด้วย
<laughs> Refresher ด้วย
ดูสิแต่
ไอริโอ้
โอ้ดอน
ตาย
ตายตาย
ดอนดอน
แต่ตายเพราะว่ามันเพราะมันต้องโดนก่อนค่อยเพิ่มเลือดไงเข้าใจไหม
ตายตาย
refresh อ่ะ
คือโดนแล้วต้องไม่ตายด้วย
เออต้องมันจะเพิ่มให้ตัวเองด้วย
มันต้องมั่นใจว่ามันไม่ตาย
มันต้องมั่นใจว่าจะไม่ตาย
แต่มันก็ตาย
เหมือนนักเวทสู้นักเวทอ่ะเราก็ต้องใช้
เออ
แต่พอดี
Refresher
เออ
มันไม่ใช่นักเวทไง
ใช่ skill get double magic จัดไปค่ะ
ก็ยังไงก็ไม่ใช้อยู่แล้วพวกเนี้ย
ก็ไม่แน่นะอาจจะได้ใช้บ้างเป็นบางครั้ง
ถ้าเป็นพระฮิวกูใช้แน่
นานๆ ใช่ อะไรอย่างนั้นนะอะไรอย่างนั้นนะ
ป่าแม่งโกงว่ะคลิกแม่งฮิวแล้วฮิวอีก
ก็จะกูรอเป็น cleric อยู่เนี่ยกูอยากเป็นนักเป็นนักบวชกูชอบ sister เซ็กซี่ใช่ไหมเลย มองหน้ากันแล้วอะไรวะ
ๆแย่ว่ะ แย่ว่ะ
มึงจะไปไหนเนี่ย
เข้าเมามันใช่ไหม
นั่นดิจะไปไหนดี
ป๋าตีป๋าตีวิน
เดี๋ยว
<laughs> มึงยกกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอาเลยถ้าเป็นกูกูตีแล้วป่านเนี่ยกูไม่กลัวมันหรอก
มึงก็วนอยู่ที่เดิมได้หรือเปล่า
มันได้มอนมันกาก บอลมัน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 กากมันไม่ได้เรื่องไม่เอาไม่อยากตีใช่ไหม
เอาเวทเว้ย
มึงจะเอาเวทมายิงใครไหม
มึงใช้ pickpocket อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ก็แน่นอนไม่มันอันนี้มันเป็นเวทอันนั้นเฉยๆมันเวท
เวท
เวทเวท
ที่ใช้สั่ง
เล่น
ได้บทใช้ไง
ล็อกด้วยเว้ย ล็อกไว้สลับปิดไม่ให้อันใช่ไหมใช้เวทได้ใช่ป่าวะจำไม่ผิด
ใช้ item มั้ง
item อือฮึ
ไม่ item ก็เวทอะไรอย่าง
ประมาณนั้น
หนึ่ง
ลองอย่าบ่นแล้วกันว่าพี่ไม่รู้เรื่องหรืออะไรก็ขอโทษจริงๆนะพี่ก็เล่นเรื่องของพี่แล้วกัน
จะเข้าถ้ำไม่ได้สินะ
จะต้องเขาทำไม่ได้วันนี้
ยอมยอมยอม
ยอมยอมติดแช่แข็ง
ยอมแล้วเจอออกเลย
โอ้โหเจอลมลมบ้าหมูเวลหก
เวลอะไรวะ
เวลหกเวลหกเวลสี่กับเวลหกถ้าผ่านตอนนี้มันก็พาสบายแล้ววิน
สบายแล้วเรียบร้อย
หรือเปล่าวะ
โหสไปนี่
strike strike แน่นอนนั่นไง
โอ้ย โอ้
โดนมาเยอะ
ย
โดนมาเยอะ
โ
ไม่ฟักมากเลยไอ้สัตว์ กูโดน
ไม่ต้องบอกว่าสองครั้งเกินพอแล้ว
ผม
สองครั้งก็เกินพอ
ผม
อัพอัพดิฟ
เจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะจริงๆ
อารมณ์แบบอัพดิฟบ้างเถอะ
เราต้องดูล็อกนอกรอบไอ้จริงไอ้แม่งโดนหมูสปินแบบจน
โดนหมูสปินมาสอง
ไม่ต้อง
เบื่อ
รอบแล้ว
ไม่ต้องนอกรอบในรอบก็มี
ในรอบก็มีให้เห็น
ในรอบก็มี
โดนหมูสปินใส่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวน้องก็ได้ดูเนี่ยไม่ต้องห่วง
โคตรกราฟเลย
มาหวัดดีท่านทั้งหลาย ปล้นเลย ไม่ได้ลดราคาสิฮะ เอาแค่บังแค่บังเก็ต ปล้นเชื่อกูปล้นแล้วได้หอกเชื่อกู
กูไม่อยากได้หอกเลยสองพันเลยเหรอวะ
อยากได้เลเปียมันอยากได้เลเปีย
ก็เดี๋ยวมันสุ่มมาให้
ไม่ไม่มันมันจะได้ของที่ดีสุดไงซึ่งซึ่งต้องวัดดวงว่าจะได้โล่หรือได้ได้ได้อาวุธอะไรเงี้ย
อ๋อ จะได้หอกอ๋อ แล้วโคตรดวงดีใช่เมื่อกี้
ใช่มึงโคตรดวงดีเลย
ซื้อโลแล้วได้หอกเพิ่มโอ้โหสุดยอดได้ฟรี
สี่สิบ เลเปียสี่สิบ
คนมันเกิด คนมันเกิดแล้วนะช่วยไม่ได้จริง อือฮึ
เราพออยู่พอกิน
จ้า
พอพอกันแค่นี้
อะไรวะชีวิตไม่ไม่มันเลยอะชีวิตมึงเนี่ยไม่มันเลยอะ
กูกูดูหนังลงก่อนมึงไอ้กูหนุ่มพอแล้ว
ชีวิตไม่ไม่มันเลยอะโอ้โห สี่ ก็
ได้ได้
มันจะไหวเหรอ
เลยว่าป่า
แปดกับสี่
มันจะไหวเหรอ
ยากว่ะยาก
แปดกับสี่ขี้แตกเลยทีเดียว
นั่นแหละกูขี้แตกนะบอกไปก่อน
กลับกลับไปเอาของกันดีกว่ามั้ง
ก็คงต้องอย่างนั้นแหละแต่จริงอยากกลับอยากกลับมงกลับเมืองอยากอยากมาเอาเวทแมกมาเงี้ยยิงหัวพวกแม่งไงให้หมดเลย
ไอเทมพันษา
มิลเลอร์ไม่จริงมิลเลอร์
มิลเลอร์เมจิก เฮ้ย ได้เต๋าสองเต๋าสองกลับเมืองได้นี่หว่า
ก็นี่ไงได้เข้าเมืองได้เลย
ไม่ได้เข้าไม่ได้
เข้าได้
เขาเขาได้เขาได้กลับ
ได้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 
หนึ่งสองเนี่ยนะ
เมืองได้ กลับเมืองได้แต่ปัญหาคือกูมีตังค์ป่าวะ
อ๋อ
พาไปไหน
นั่นดิ
ฮะ
ใช้ห้าไปไหน
อัปเกรดนิดหน่อย
อ๋อต้องมีติดอาวุธนิดนึงใช่ไหม
อ๋อ แล้วขวานบนหัวป่าไม่ใช่ป่า
ใช่ผมมา
เนี่ยกูจะไปซื้อกันซื้อขวานเนี่ยมาซื้อขวานขวานบนหัว
<laughs>
พี่คะช่วยดึงขวานออกจากหัวหนูหน่อยค่ะหนูจะเอาไปใช้
อ๋อพี่คิดสองพันแล้วน้องโอ้คิดตังค์กูอีกเหรอเนี่ย คิดตังค์กูอีกเนี่ย
อืม
เอาเอาอะไรป๋าสรุป
เอาบอลชิลดิ
ปล้นเชื่อกูปล้นปล้นเลย
ไม่คนอย่างกูไม่ปล้น
อ๋ออะไรไม่ชีวิตไม่ไม่
ป่า
ไม่
มันเลย
ชีวิตไม่
เขาเป็นคนดี
ชีวิตไม่ไม่มันเลยอะ
ไม่ ระทึกเลยอะ
ไม่ระทึกเลยอะชีวิต
เขาบอกว่าคนดีคืออะไร
ชีวิตไม่ไม่ระทึกเลยอะ
โอ้ได้เดี๋ยวเว้ย
ยังได้อยู่โหตังค์แม่งเยอะชิบหายเลยแต่ดูกูกูไม่ต้องกูซื้ออันเดียวกูได้ทั้งสองแถมลดราคาด้วยโอ้ยังกับซื้อ Steam
เหมือนซื้อ Steam
มันซื้อเกม Steam อะราคาโคตรถูกอะใครบอกเกมแท้แม่งแย่ไม่คิดแล้ว
ไอ้เฮียนี่เดินไม่ได้เนี่ย
ใช่เราอยู่ตรงนี้ต่อไป
แอ แล้วก็เจอหมูลมบ้าหมูอีกรอบ
ลมบ้าหมูอีกรอบ
<laughs> เจ็บมาเยอะ
เจ้าข้าพ่อข้า
เจ็บมาเยอะกูจะรอดูไอ้สัส
เจ้าข้าพ่อข้า
อ๋อได้ก่อนได้ก่อนได้ก่อนสไตล์
โอ้
นั่นไงเคาน์เตอร์โอ้ย
นั่นไง โอ้ ยเกือบแล้ว
กาได้สัตว์ลบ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 
แม่งเสียงมา
อืม
ไม่เอ้ยเกือบแล้วอยากให้มันเป็นเคาน์เตอร์สักครั้ง
อารมณ์แบบเจ็บไม่จำเนี่ย
อยากแบบว่ากูรู้กูรู้มึงก็ทำอะไรเงี้ยเดี๋ยว
ตอนนี้เขากลายเป็นผู้ที่มีเลเวลสูงที่สุดแล้ว
เขาสุดๆแล้ว
โอ้
และเลือดเขาก็สูงที่สุดด้วย
เดือดเขาสุดด้วยเก่งสุดแล้วตอนนี้ไอ้เฮียแม่งเก่งสุดแล้วตอนเนี้ย
ทรงผมมันมีผล
ส่งผมมันมีผล
มันมันอยู่ที่โง่เฮง
โอ้โห
ถ้าคำพูดบางคำของพี่กาแฟเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่น้องไม่ยินพี่ขออภัยจริงนะว่าไมค์พี่ได้แค่นี้จริงๆนะมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคำคำเสียงพี่ขำแล้วกัน
โทรศัพท์มึงอะเวน
โทรศัพท์ใครครับ
เออใจเย็นเดี๋ยวค่อยออกไปรับ
เดี๋ยวไปรับครับนั่นแหละครับ
อยู่ไกลขนาดนี้ไม่เข้าหรอก
ขอบคุณ ก็กูกูของกูจะเข้าไมค์เข้าไมค์เนี่ยผมวางตรงนี้แล้วกัน
อ๋อ
บอกพ่อผมไม่กลับบ้านคืนนี้
ผมไม่กลับบ้านแล้วคืนนี้ผม
ไม่ใช่พ่อกูอะเพื่อนกู
เอาละ เอ้ย
เลยโยนเลย
เอาไปเลยมึงเข้า
เรียบร้อย
รอบหน้า
ห้องน้ำไปเลย
อ่าหนึ่งสองหนึ่งสองเอานี้ก็ได้ที่ชัดนี่เลยก็ได้แต่ว่า
ออฟแค่ออฟ
มันจะเขามันจะสไตร์กูบอกว่าจะว่าไป
มันมันไม่ใช่กาแฟเอาไหมมึงไม่ใช่กาแฟ
เอาง่ายๆมันมึง
แต่ก็ไม่แน่ไง
เอาง่ายๆมันไม่ใช่โจทย์มึงแต่มันเป็นโจทย์กู
แต่ก็ไม่แน่ไงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดต้องใช้สัตจิตตันสองอยากยิงเวทวะ อยากหาเรื่องชาวบ้าน กูไปตีบอสก็ได้วะไม่มีอะไรทำเพื่อไปดูหนังโรงสัตว์จำไว้ ชีวิตมันต้องมันต้องมีความมีคอนฟลิกต์ใช่ไหมชีวิตติดติดกรรม อ๋อ ว่ายิงเวทเข้านะแต่มันจะตายหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไม่ตาย
นั่นแหละคือปัญหาแต่ตีมันก็ไม่ตาย
ว่าตีตายจิ้มธรรมดาก็ตายแล้วมั้ง
เอาไงดี
จิ้มธรรมดาอย่างน้อยกูว่าสองรอบ
กูว่าจิ้ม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 ธรรมดา
เดี๋ยวมันจะเอ็มการ์ดมึงเดี๋ยวมันจะเอ็มการ์ดมึง
มันไม่ตายหรอก
มันจะเอ็มการ์ดมึง
ถ้ากูสไตล์มันจะเคาน์เตอร์บอก กดกดไม่ทั้งสามปุ่มเลยดีไหมเนี่ยไอสัตว์
มันน่าจะเอ็มกะ กูกูว่ามันเอ็มกะ
เอาเลย
ฮะ
กูว่ามันเอ็มกะ
เออเพราะงั้นจิ้มไปซะ
กดแม่งสามปุ่มเฮ้ย
ไอ้ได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 ้
แม่งไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร
ใช่กดเนี่ยสูตรกูเจอสูตรกูแล้วกดแม่งทั้งสามปุ่ม <laughs> คืออะไรก็อันนั้นแหละ
คือง่ายๆขนาดกูยังไม่รู้ว่ากูกดอะไรไป
กูก็ไม่รู้เหมือนกันไงแต่กูตีโดน เรียบร้อยสำเร็จช็อปเปอร์คุงจะเกิดจากกำเนิดอีกครั้ง เรียบร้อยสี่สิบแล้วเลือดกูขอบคุณครับ Liberation ช็อปเปอร์คุงต้องเป็นบิชัยดิเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่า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 พูดบ่อยๆมันคิดถึงชื่อพ่อกู กูก็ลืมคิดไปว่าชื่อพ่อกูชื่อนี้
แต่งั้นเลย
เอาชิบหาย
ชิบหายแล้ว
มันตั้งตามจิตใต้สำนึกเหรอ
ไม่รู้ตัว เอาจะนึกใช่ขอโทษจริงๆครับขอโทษจริงๆครับท่านพ่อผมรักพ่อนะบอกไว้ก่อน
จิตใต้ตำตอ จุบุจุบุเลย
จุบูจุบูเลยเออไม่มีจะไม่มีพ่อไม่มีช็อปเปอร์คุงในวันนี้
ไม่ได้ไปนอกเหนือจากนี้เลย
มึงเอาไปเอาเว้ยคือกูอยากได้เว้ยมายิงยิงแกล้งพวกมันแต่มึงอ่ะมีคนเดียวคนเดียวที่ได้ตอนนี้เข้าใจป่ะ
<laughs> นั่นแหละ
กูเนี่ยอยากจะแกล้งแม่งชิบหายมากตอนนี้บอกตรง
ยิงปิกซี่ช่วยกูหน่อยดิ
เนี่ยแม็กมาเงี้ยโอ้อยากยิงแม่งใส่พวกมึงมากเลยกูไม่ยิงแม็กมึงดูจออยู่นี่
มาแล้ว
หายชาแล้ว
ไปมีเวทไหมยิงปิกซี่ให้กูหน่อย
ไปไหนไม่มีของช่วยกาแฟขอโทษด้วยครับ
ไม่มีด้วย
แดกหน่อยถือไว้ก็มันก็ไม่ได้
ไม่ใช้ใช่ไหมใช้ใช้ไปเถอะอะไรเงี้ย
เออ
ถือไว้ก็คันเบา
เออ เพื่อลบเพื่อลบเลี่ยงชีวิตอะไรได้สามหนึ่งสองสามอย่าง
อ๋อ ตั้งแต่มันเข้าถ้ำมามันได้มันได้รองเท้าเงินไงมันก็เลยเลือกมันก็เลยจะเข้าไปอีกเออ
ๆอ๋อ
แล้วไม่เข้าเขาไม่เข้าถ้ำเลยเหรอกาแฟ
อ๋อ
กำลังไปนะนี่
กำลังไปเนี่ย
ก็คิดว่าจะกลับมาอะไรเงี้ยเอาเวทเลย
อยากอยาก
Energy
ก็ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะจะจะซื้อดาบซื้อโล่ก่อน
จำเป็นเหรอ
มึงก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
แม่ก็คิดนะจำเป็นไหม
ของของมึงจะจำเป็นไหมอะไรเงี้ย เจอซานิกกาตาโกโซแฟตโชเข้าไปเรียบร้อยกาตาโก
เออของมึงก็โอเคแล้วนี่
มึงเป็นสปอร์ตแอทแทกก็สูงมึงกลัวอะไรวะมึงลุยเดียวๆได้อยู่แล้ว
โซแฟต ใช่ แค่มึงไม่เจอทุกนักเวทก็ชนะแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ยต่อให้มีนักเวทมันก็ชนะ
ก็จริงเอามา
เรียบร้อย
แต่นักเวทเนี่ยแปะๆกูกูไม่ confirm
ลบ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 
ป๋าไม่น่าไปเชียร์เลย
ถ้ามึงหลบสองรอบได้กูก็กราบตีเลย
บอกแล้วต้องสไลด์ไปกราบตีแล้วก็แทงทีมันทีหลังอะไรเงี้ย
เขาเขาเรียกว่าลูกพี่ขอขอกราบ
ขอกราบทีกูไปในต่อดีวะ
ขอกราบตีทีใช่ไหม
ไปในต่อดีวะ
ซ้ายมอนเลเวลห้าและหก
มันก็เก็บ
มึงควรเก็บเวล
เก็บแถวนี้ใช่ไหมแถวนี้เนาะ
แต่
แต่อยากจะอัพเมืองเหมือนกันนะเนี่ยแต่อยากได้นี่ด้วยเดี๋ยวนะมีมีหนังสือเวทออกมีแถวนี้ก็ก็จัดมา งั้นกูครองถิ่นแห่งนี้ได้แต่กูครองถิ่นนี้เองไม่ต้องห่วงพวกมึงไม่ต้องเอาเอาเมืองกับกูนะกูคนเดียวเลยนะ
ไปไกลจัง
ไกลมาก
ไม่รู้แต่เขาจะเล่น
พิกซี่แก
เออไม่รู้กูจะเข้าทำ
เรื่องของมึง
ไอ้มนุษย์
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูส่งแมงเม่าไปหา เดี๋ยวกูคอ
มันส่งข้าม map ไม่ได้ไม่ใช่
ได้
ได้สิ มันต้องได้สิ ไม่ได้กูก็จะส่งอ่ะง่ายๆสรุป
สรุปไม่หลบโคตรเก่งเลยอ่ะ
ก็นะมัน speed สิบหกเนี่ย
กูสากันเวท ทำไมชีวิตกูมันอับจนคนแค้นต้องมาตีพิกซี่เวลสองต้องสองต้องสอง turn วะ
กูก็
แทนที่ว่า
กูก็เหมือนมึงแหละ
แทนที่ว่าอีกสอง turn ไอ้แค่ไอ้ turn หนึ่งจะได้เอาไปเดินเล่นอะไรเงี้ย ขอบคุณเกมครับ
อ๋อเก็บคิดว่าเขาทำได้แล้ว
ยังยังกูไม่กูไม่ยุ่งกับถ้
แล้วจะมาตีบอสทำไมไหนบอกว่าจะให้เก็บคนเดียวไงเมืองอ่ะ
ำไม่ได้บอกเก็บคนเดียวพูดเรื่อยๆจ้า
มึงอย่า กูแย่ง เชื่อกูด้วยนะขอบคุณครับ ไม่มีปัญหาแล้วกูพูดไปงั้นแหละแต่มึงเชื่อกูก็ไม่มีปัญหาเลยแล้ว
อืมเวลเจ็ดตัวแล้ววะใจแอนอ๋อไอ
ใจแอนไอบอล
ไอตัวแซ่บ
ตัวชอบแซบ
อร่อยเลยใช่ไหม
แต่มันแซ่บมึงเข้าเหรอป๋า
เราไปกันเถอะ
เย้
กูว่าแซ่บกว่าเข้าว่ะ
ป๋าคลองป๋าคลองเมืองฝั่งบนกูคลองคลองเมืองฝั่งล่างอ่ะ
ส่วนกูเข้าทำไม่รู้เรื่อง
เก็ตเก็ตเก็ตแห่งทิศทิศเหนือมันอะไรนะมันต้องเป็นอะไรทิศเหนือมันต้องอะไรนะ
อ่าที่เหนือ อุดร
อุดร งั้นกูอยู่สกลนครแล้วกันโอเค
นั่นไงหมัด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 อุดรเทวะ
อุดรเทวะเออใช่หมัดดาวเหนืออุดรเทวะ
โอ้
ดาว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 ใต้นี่มันอะไรวะ
สปีด
อ่าทักษิณไง
ทักษิณโอ้ไม่ดีแล้วจังหวะนี้อย่าดีกว่า
โอ้ speed
ตีไม่เข้า
โคตรน้อย
มันแซบแน่นอนป่ะ
เออมันแซ่บแน่นอน
มันชาร์จเวทเฉยๆกูว่าไม่ได้ทำอะไรหรอก เห็นไหม
ช้าเลยนะปัญหา
เอส พี ด้วยเพิ่ม speed ด้วย
กะให้กูไม่หลบอ่ะหลบไม่ได้
หลบมันการหลบด้วยไง
เอาติดตาม
โอเค เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวตัด part แป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะก็ตัดไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วกันที่ชั่วโมงชั่วโมงเพราะว่าพี่เล่นชั่วโมงพี่ก็หยุดแล้วก็ตัดต่อเล่นต่ออะไรเงี้ย
อันดับหนึ่งไม่พ้นใครนอก
ไม่พ้นใครนอกจากกู
วิชัย
บิชัยอย่าพูดบ่อยๆสิกูตกใจ
บิจิก็ได้
บิจิ
บิจิเออบิจิ
บิจิแหละ
ก็ตอนแรกชื่อวิจิแหละแต่กูไปอ่านวิชัย
เออนั่นแหละอ่ะโอเคบิจินะโอเคกดกดอ่าโอเค save เลย save เลยแล้วอย่าเพิ่งไปไหน ใช่ไหมวะมันจะข้ามมันจะเข้าเริ่มเลยป่ะหรือว่ามันจะอยู่หน้านี้ก่อนวะจะว่าไปลืม
ไม่ไม่
save เสร็จ save เสร็จ save เสร็จออกเลย
กดดิเออโอเคเดี๋ยวหยุดตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวเจอ part หน้าแป๊บหนึ่งไป ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ